อ่าสวัสดียามสายๆพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี อีสานบ้านทุ่ง Channel ทุกคนครับวันนี้มาอยู่ที่บ้านนายอครับ มาอยู่ที่บ้านนายออำเภออำเภอครับจังหวัดสกลนครนะครับ ตอนนี้มาเบิ่งขั้นตอนแรกครับ คือการคั่วข้าวเม่านะครับ เมื่อสักครู่ไพ่เบิ่งบ้านเฮียนโบราณมาในละกะมันจะเอาเบิ่งวิธีการตำครับ การตำการคั่ว การฝัดนะครับนี่ครับ อุปกรณ์เขาก็นี่ครับใส่มอเตอร์ครับนี่มอเตอร์ อ่าต่อไปเป็นการจะไปตำบ่ครับอันนี้
ครับว่านตำเลยเย็นแล้วบัดนี้
นี่ครับ หลังจากตากแห้งแล้วก็เอาไปตำนี่ครับหลังจากขัวครับนี่ อันนี้นวัตกรรมใหม่ยังก็เครื่องยังก่อนนี่
เครื่องไอ้ตัวต้อยร่อน
เครื่องพัดข้าวเม่า
เครื่องฟัด
ต้อยร่อนต้อยฟัด
บ่ต้องใส่คนฟัดแล้วใส่เครื่อง
ใส่แล้วสี่เทื่อ
เอา คาลูกคาอย่างลูกหาเครื่องทุนแรงมาก่อน
อ๋อ อืม
ถึงมีเวลาเอาลูกนี่
นี่ครับลูกหลาน
ขึ้นล้างขึ้นล้างขึ้นล้างเออ
ลูกหลานบ้านนายอ
มัวก็ได้น้อยๆก็เที่ยวเบิ่งก็ได้นี่
อ่ะมาเบิ่งกันพี่น้อง หลังจากคั่วเสร็จตากแห้งเสร็จก็
เอาไปลูกคนเอา
ตำครับ
หัวลง
ใส่ใส่มาโอ้
มันก็มีน้ำเนื้อมันกวบใหม่ตัวนี้
นี่ครับ มาเบิ่งครับนี่ ตามยุคตามสมัยครับตะกี้ก็ใส่คนเหยียบเนาะครับ ปัจจุบันนี้ก็บ่ต้องแล้ว ใช้เครื่องจักรครับ นี่ครับ กระเดื่องคู่นะครับ นี่กระเดื่องคู่นี่ครับ กระเดื่องคู่ ใส่มอเตอร์ครับ เดี๋ยวสักครู่เสด็จครับ
เตรียมตัว
เดี๋ยวเสด็จครับ ทุกคนประจำตำแหน่ง
เกิดแล้วนั่นแรงอย่าไปใกล้หัวขกเลยขอบาเสียว <laughs> สุดเจ้า
<laughs>
บ้านหลังนี้ก็ยังใช้ไม้พายมือ
ต้องเอาบทแบบโบราณ
มือเจ้าของ นะครับพี่น้อง
อ่ะเริ่มปุ๊บ
มาครับ
นั่น ลุย
โบราณนะคะเขาก็โบราณ
นั่นนั่นเห็ดซ่าเด้อคือตำมัน ถ้าตำเปลือกเห็ดซ่า
บัตรบัตรบัตรเพาะแล้วมันก็เลี้ยว
เมื่อสักครู่ไปเบิ่งเฮียนหลังหนึ่งบ่ใส่คนบ่ใส่คนเด้ใส่เครื่องคือเฮียนหลังนั้น
ครับส่วนมากก็ใช้เครื่องหมดแล้วครับ
เนี่ยบางนั้นบอก
มีเครื่องผมเลย
แต่ว่า แต่ว่าแต่ว่าคือว่าเห็นขกมาแล้วก็ซื้อนั่นแล้วก็คือว่ามีต้นทุนแล้ว
มันมันต่างกันหลายบ่ระหว่างใส่ตัวนั้นกับใส่คน
ก็เลย แต่ใส่คนดีกว่าเด้เพราะว่าสามเม็ดมันจะเป็นเม็ดมันจะสมมุติ
มันมันได้ทั่วถึง อืม
แต่ถ้าเขาใส่ แต่ถ้าเขาใส่ขวดมันก็ดีอีกแบบนึงก็สบายเนาะ
อืม
มันบ่เหนื่อยก็ได้
แต่ว่า เม็ดมันสิบเม็ดมันสิขาด
มันบ่งามคือใส่คนติ
แต่การดูแลแบบมันแบบใกล้ชิดมันหายไปอะนะ
อ๋อ
เขาบางที่เขาบึงแบบมันเพื่อนบึงทันอยู่เนี่ย
แม่นอยู่เลี้ยวมันคือสบายแต่ว่า เม็ดขาด
อันนี้ อันนี้เราได้
บอกว่าเขาดอกผมก็ได้เอาคือกัน
อันนี้เราได้ใส่ใจนำเนาะ
เอาคือกันแต่ว่า
ได้
เก็บทุนนิดหน่อยครับ
เบิ่งเบิ่งไปเรื่อยๆคือกัน ถ้าผ่านก็โอเคเอาเอาที่ไม่อยาก
พัฒ พัฒพัฒนาไปเรื่อยๆ
แต่ว่าถ้าเฮ็ดแบบนี้อยากขายตลอดได้ยังไง
นะ
ก็อยากกินเหมือน
อ่ะเนี่ยครับพี่น้อง
วัดเดียว
เบิ่งกันสดๆครับมื้อนี้ชมชมกันสดๆ เดี๋ยวจะถามว่าราคาจักบาท แล้วก็มี ฮอดจักเดือนจักปีนะครับ แล้วผลตอบรับเป็นจั่งใด เมื่อสักครู่ผมคุยกับคนข่าวด้วยครับว่าปีหนึ่งนี่ตกเกือบแสนครับ สองผัวเมียเนี่ยครับ ปีหนึ่ง ทำเงินได้ประมาณแปดหมื่นกว่าบาทครับ ปีหนึ่ง เกือบแสนบาท สองผัวเมีย นะครับ กิจกรรมยามว่างนี่ล่ะ ปีหนึ่งมีสองเดือนครับข้าวเม่ามีสองเดือน
ฮะ
มีอยู่สองเดือน หลังจากนั้นก็ เฮ็ดนาปกติแหละครับ
นี่มันมันมีเวลาไปครับ
ตรงนี้นั่งเนาะ
อืม
ลงลงเคยเรียนตรงหน้าพระเจ้าอยู่ถามนะแต่ว่าวันนี้เวลาไปหายเฮ็ดแบบนี้แล้วหาโมงแรก
แต่แต่กับวันนี้มี มีคนทำเคอรี่เขาพอเขาเขาหลักเป็นพันพันนั่นให้อยู่ก็ได้อยู่
อืม หากินเบิ้งมาสองสองเทื่อสามเทื่อแล้ว สามเทื่อเท่านั้น
ของเธอเป็นกระจุกอยู่เหรอ
ตำรอบหนึ่งเจ้าหน้าที่เนาะครับนี่
ไม่ตั้ง
บ่ไอ้รอบหนึ่งไอ้เอาขึ้นมา มา
ประมาณประมาณว่าจุดตัวรอบแรกผมประมาณสิบประมาณสิบนาทีเต็มที่แล้วครับ
ประมาณสิบประมาณสิบนาที
มันแล้วแต่ เคสของแต่ละเจ้าครับ
อืม
ถ้ารอบแรกนะ
ครับ
บางเจ้าเพิ่งก็ตำนานบางเจ้าเพิ่งก็ตำหน่อย
เบิ้งเข้าไปไหนแม่ ขึ้นฮอดแล้ว
โอ้โหนี่นักที่ เธอมันเป็นสังแล้ววะ
อืม จะใส่น้ำแท้
ช่วงบุญเดือนสิบเดี๋ยวนี้สิ ออเดอร์อยากเต็มด้วยหรอครับ ที่เศษเขาเมาได้หน่อย
เข้ามาค่ะทุกคน
บุญเดือนสิบเขาออกพรรษาบ่อนบ่
ไอ้บุญเดือนสิบครับ
คือ
มื้ออื่นบุญเดือนสิบ
เดือนสิบ
อ๋อบุญข้าวสาก
จ้า
ครับ
อ๋อ
ผู้เศษบ่ทันบ้านนั่นบ้านนี้มาเอานะครับ
อืม
แต่ในบ้านจองกับเพิ่น
ตอนนี้ออเดอร์เต็มแล้วบ่ตอนนี้
เต็มครับ
ออเดอร์เต็มแล้ว
ครับ ได้สามสิบสี่สิบโลผลิตบ่ได้
บ่ บ่บ่ต้องถามเด้อครับว่าเบอร์หยัง
เออ
<laughs> ตอนนี้ออเดอร์เต็ม
เลือดเต็มครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เบอร์ไว้ดอกครับเบอร์ไว้ดอกสำหรับผู้ใดสนใจอยากสั่งอยากจองอยากซื้อ
เขากลางคือนั่นอยู่ครับเขากลางหลาย
ช่วงเขา ช่วงเขาน้องสวนน่ะเริ่มหลายที่มันเป็นเขาสอดแรกมันก็เลยอยากยากแรกแต่คนนี้
อืม อืมสะเทือนเลยครับอยู่นี่
เออ
พอแล้ว
ไประบบ ต้นพัก
โอ้ แสดงว่าแห้งเติบได้เพราะว่าฟังเสียงแม่แบบตึกตึกแน่นๆเลยอ่ะ
อืมเอาดิ
แม่มันนักขนาด
เพิ่มนี้
มัน
นี้
แม่มันนักตัวนี้
น้ำน้ำเออตัวนี้น้ำหนักหลาย
อืม
ตึงตึงเลยอ่ะ
ตัวนี้ย่อไม่อยากกินนี่ตัวนี้
รอบแรกก็เสร็จไป
เมียผมย่อหมดแล้ว
เจ็ดนาที
เจ็ดนาทีเหรอ
เจ็ดนาทีว่ะ
ประมาณเจ็ดนาทีครับ
ผมผมประมาณนี่แหละครับตัวเรียกสิบหนึ่งเดือน
ถึงเดียวกับสิบ
บางที่บางที่เริ่มเข้าดิ
อืม อืมครับ
หมอแรก
ประมาณประมาณอยู่บ่เกินสิบนาทีนี่แหละ
เฮ้ย
น้อง
เก็บ
รอบแรกครับ
ของเลย
บรรยากาศเดี๋ยวร่วมครับ
เฮ้ยร้านเก็บหอก
ตักออกครับ
หมอนึ่งหมอนึ่งตามสี่เทื่อ
อ๋อตามที่เทื่อปะครับ
จ้าเพราะว่ามันเดสะ มีอีกสองหก
หมอหนึ่งสามยังก่อน
ตามตามสี่หก
อ๋อหมอหนึ่งสี่หก
ก็แล้วแต่เจ้าเด้ถ้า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 ไปบางเจ้าเขาก็ตำน้ำ
แต่ว่าหกให้ก่อยมันน้อยฮะ
ผมบ่ตำน้ำ
โอ้มันน้อย
แหลกไว้เนาะ
เจ็ดนาทีที่จะตั้งเวลา
คือ ถ้าเขาถ้าถ้า
เจ็ดนาทีแล้วครับ
ถ้าถ้าแบบผมเห็นแบบคือคือความคิดผมเนี่ยมันก็ความคิดส่วนของทุกคนนะนะ มันพกอื่นบ่จัก ถ้าตำแหลกหลายมันไปย่อมมันบ่อยากกินไปไหม
ไอ ตอนตอนเกิดเออตอนตอนตะกี้เคยใส่ตีนเหยียบบ่เนาะเกิดท่านเกิดท่านบ่
เคยใส่เลยครับ
ทันทัน
เคยครับ
ท่านยืนบ่
ทันพ่อพ่อพ่อกับแม่เหตุ
พ่อแม่นำบัดนี้แล่นหนีแล้ว
พ่อกับแม่แม่เหตุ เพราะ
ตะกี้ตะกี้เฮาอยู่ตำแหน่งหยัง
ตอนนั้นยังยัง
เหยียบอย่างเดียวครับ
เหยียบอย่างเดียวมันวะ
เหยียบข้างๆอย่างเดียว
สิบ่ตับหยอกพุ่นบ่ครับผม
โอ้ย
โอ้ยเมื่อยอยากตาย
สามสี่คุณครับเหยียบนะสามสามสี่คน
ไก่พุ่นละติ
ทางละสองเลย
ก่อนไปโรงเรียนต้องตามพ่อมาก่อนให้พ่อให้แม่ก่อน
ทางท้ายหนึ่ง
ตอนยังน้อยเลย
ตำทุกเช้าบ่เรื่องใด
ฮะ
ตำทุกเช้าหรือทุกแลง
ทุกแต่ตีหนึ่ง
อะไรครับ ตะกี้วะ
ครับ
ตะกี้ตามแต่เทศกาลเนี่ยครับ เพื่อนผมบริเวณขายไม่ใช่เด็กกินกันเนี่ยนะ
พ่อแม่คอยเล่าเรียนขายแต่
อ๋อ
แต่แต่พ่อแม่เนี่ยผมไม่เห็นขาย
ว่าเราสิลุกมาทำอยู่ตีหนึ่ง
อืม
ถ้าตามช่วงแจ้งในเขามามันสิออก ถ้าถ้าตามสาย
ไม่ลงทีวี
เขามามันสิแข็ง
เปิดตัวเองในทีวีได้ด้วย
พี่น้อง คั่วหนึ่ง หนึ่งหนึ่งครั้ง
หนึ่งหม้อ
หนึ่งหม้อเออหนึ่งหม้อโอ้ยผมก็ได้
มาตามมาตามได้สี่ครก
ทำได้สี่ครกครับ
เสร็จแล้วเราจั่งไปอันที่เดียวบ่จั่งไป
จ้าพร้อมเดียว
ไปที่เดียว
พร้อมที่เดียว
อ่า
อ๋อ
จังบ่เสียเวลา
อือฮึ
ยอด
เราตำอีกรอบหนึ่งอะเอาไปไปเข้าเครื่องฟัด ทีเดียว
นี่เก็บเป็นสัมภาระ
เป็นสารเป็นองค์ประกอบ
ทั้งหม้อแรกด้วยครับพี่น้อง หม้อที่สองหม้อแรก รอบแรกครับ
เอาหอมเอาหอมหอม ฮะ
ใช้ใช้
อ่ะโอเคนะครับก็ นี่เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบ้านอีกหลังหนึ่งครับ
มันนอนนี่
ไปดูบ้านอีกหลังหนึ่ง นี่ครับมีทุนหลังคาเรือนครับ มีทุนหลังคาเรือน นี่ครับบ้านหลังหนึ่งครับ เป็น เกือบว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับในหมู่บ้านนี้ อันนี้ครับแบบหนึ่งครับนี่ อันนี้แบบใส่ ใส่เครื่องครับ เป็นอีกสไตล์หนึ่งครับ อีกสไตล์หนึ่ง โดยไม่ต้องใส่คน อันนี้ก็เรื่องเดียวครับนี่ ต้องกระเดื่องคู่แต่ว่าใส่กระเดื่องเดียว คล้ายๆว่าตำครกแบบออโต้ก็ว่าได้ สุดยอดไอเดียครับ ไอเดีย เครื่องทุ่นแรง โดยไม่ต้องใช้คน ปล่อยเครื่องเขาก็ไปเฮ็ดแนวอื่นได้ครับเนี่ย ปล่อยเครื่องไว้เขาก็ ปามีเวลาเฮ็ดแนวอื่นได้ นี่ครับเครื่องคั่ว เครื่องคั่วกับใช้มอเตอร์กันครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับคลิป มาเบิ่งวิธีการเฮ็ด ข้าวเม่านายอครับ อ่ะเดี๋ยวสิไปใช้นั่นกับติดตามตอนต่อไปครับเดี๋ยวผมก็สิรอๆแถวๆนี้แหละเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง หลายๆหม่องหลายๆบ่อนครับเกี่ยวเกี่ยวกับวิถีอีสานเฮานี่แหละ นี่ครับในเขตหมู่บ้าน นายอ อันนี้ครับหลังจากยี่แล้ว เอาไปงัวครับนี่ หลังจากยี่แล้วเอาไปงัว เอาแล้วติ เอายังไปเข้าเดี๋ยวกลับมาแล้วแล้ว
ห้านาที
ใช่
รอบนี้ยังเร็วอ่ะ มันหน่อย
อ๋อ
ครับเครื่องดีก็ได้เร็วครับ
อืม
พี่น้อง
แต่เครื่องพังเลยเครื่องมือเต้านี่เลย
เครื่องพังอยู่ที่มือเจ้าครับ ขันจน
เครื่องครัวเลย
ครับมากครับช่องแห่งใจสปอร์ตครับพี่น้องอีสานบ้านทุ่ง Channel ครับยูทูบเบอร์ดังแห่งประเทศไทย
ฟัดฟัด สีออกก่อนเนอะ
น้องเสียใจอะ
อ่ะต่อไปเป็นการอิหยังก็เคลื่อนหยังก่อนนี่
เถิง
เขิง
ฟัก
เครื่องฟัด
เขิงฟัด
ฟัดเครื่องเครื่องเครื่องฟัด
เครื่องขน
เอา
เครื่องร่อนนะ
เครื่องร่อนนะครับร่อนเอากากออก
มันค่อยนะ
ต่อไปจะเป็นการ วัดครับวัดแบบ ยุคใหม่
ที่ที่แต่ที่เลย
เรียงอย่าง
ที่คนเลย คนต่างเลย
เงียบเงียบมันอยู่บ่ โอ้ห้ามห้ามห้าม
แต่ว่าออกว่า
ให้การใช่ไหม
ถ้าออกจากมือเขาไปตามตะปู
ฮ้อนเด้อ
ตะกี้ใส่คนฟัดครับ ตอนนี้ใส่เครื่อง อันนี้เครื่องนี้ปีแรกได้ครับปีแรก อันนี้ตามรอบแรก
ว่าใช่แล้ว
ใช่ ใช่อยู่แล้วพอพอคุยกันนี้
อันนี้รุ่นเก่าครับ
ต้องได้กันเยอะแล้ว
ถ้าเมียนั่นนี่สบาย แต่ถ้าไม่ได้ผัด
อ๋อเรียนตัวเองเลยนะ
ต้นทุนสูงเด้ พัน อันนี้เกือบแปดพัน
เนี่ย
บางคนเขาสั่งอันละหมื่นห้า แต่ว่าสูง
อันนี้อันนี้เครื่องจะบาทกว่านี้
เกือบแปดพัน
เกือบแปดพัน
แค่ของแปดเลย
อ๋อ
ซื้อใหม่เลย
บ่ถึงหมื่น ไอ้ตัวนี้เป็นยังบ่นี่
จริงๆแล้วตอนนี้คือเป็นแกะแต่ว่าเขาก็ซื้อใหม่อีกก็ได้
เออ
ตัวนั้นคือเป็นม้าม
ห้าม
ตัวนั้นคือเป็นของแท้
อ๋อ
อ๋อ ใช่ก็สบายก็ทำได้อยู่แค่กัน
เสร็จแล้วไปตามอีกรอบหนึ่งด้วยวันนี้
นะ
ถ้าไปตามอีกรอบหนึ่งกันปะ
รอบสองและสามรอบ
สามรอบต้องตามสามรอบ อันนี้รอบแรกด้วยครับนี่
อันนี้รอบแรก
ต้องตามสามรอบถึงจะได้เป็นข้าวเม่านะฮะ
จะได้ เจ้าเห็นไอเดียดีมาก
อันนี้เขาขายโลจะบาทเนาะเขาขายกันนะ
ถ้าเขาส่งเราตามตาม ค่ะ
ฮะ
ร้อยสามสิบ
สามสิบ นี่แหละครับ ราคาโลร้อยร้อยสามสิบบาทต่อกิโล พวกแม่ค้าก็ไปขายอีกที่หนึ่ง
ถ้าขายจอดประมาณร้อยห้าสิบ
ออกขายจราสิบ
ขายส่งขายราคาส่งนะครับ
ฮะ
แพงเลยเพิ่มกันเลย ไว้เป็นอันเรื่องลูกคอนี่ก็เลย
รอบแรก
บริษัทได้ละคุณลูก
อันละสามร้อยเลย แต่ละอันอันละสามร้อยเบิด
เอาคือบ่นี่ไปเทศนั่นอีกแค่
มันต้องทุกอย่าง ฮะ
ราคาแพงมากันบ่
เออราคาใกล้เคียงกันเลย
รอบแรกเพิ่งตามหมอเลย
สามร้อยสี่ร้อย ลงพัด
เกือบสามพันเลย
เออ ได้แฟนไว้ ประมาณเลย
อ่าโอเคครับมาเบิ่งบ้านหลังนี้ต่อครับ หลังจากเพิ่นตำแล้วเพิ่นใช้วิธีแบบใด เพิ่นใช้คนหรือว่าใช้เครื่องนะครับ ใช้คนหรือใช้เครื่อง หลังจากตำแล้ว อันนี้รอบแรกครับนี่ รอบสองบ่เอารอบแรก
แรกจ้ะ จ้ะ
อันนี้เฮามาเฮ็ดหยังก่อนนี่เฮามาเขิงก่อนบ่
จ้ะ
เสร็จแล้วไปฟัดทีหลังบ่
จ้ะ
อ๋อ อ่ะ อ่ะโอเคนะครับก็สิประมาณนี้ครับ นี่ครับหลังจาก เสร็จแล้วครกปูน อ่ะพอดีมีเพลงครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวมีติดลิขสิทธิ์ อันนี้นะครับ อันนี้ครับมันก็จะเป็นแบบว่า ใส่ข้นครับ ใส่ข้นเขิงใส่ข้น ฟัดอะไรว่ายังไง เมื่อสักครู่เพิ่นใส่เครื่องครับ อันนี้ใส่ข้น แต่ข้างเพิ่นเนี่ยใส่ ใส่ไม้พายใส่เครื่อง แล้วใส่ข้นครับสลับกันครับ อ่ะโอเคนะครับ สำหรับเสาร์นี้ ที่บ้านนายอ ก็ อยู่นี่ก็มีหลากหลายครับ ส่วนมากผมเบิ่งแล้วนี่เป็นการเฮ็ดอาชีพที่ อิสระ เป็นอาชีพที่เป็นน่าจะของนะครับ รายได้ต่อปีเพิ่นก็บอกว่าได้เฮ็ดอยู่สองเดือนก็ได้เกือบแสนครับ ต่อเดือนหนึ่งก็สิประมาณนี้ครับผม ติดตามกันต่อไป ไปแล้วครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
โอ้ยมันคงมันคงคงอยู่เขาอ่ะ